มีดชาร์จยังแทงผมไม่ตายอ่ะคิดดูดิเนี่ยเลือดเหลือ23เอาละครับปึ๊บเลือดเหลือ40นะครับไม่ตายนะครับเฮ้ยใครมาจะหลอยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปึ๊บแตก triple kill ครับก่อนรับชมคลิปนี้ผมขอรบกวนพวกนายอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็รับชมคลิปให้สนุกเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมมาเล่นอยู่ในโหมดมีดนะครับก็ผมใส่เลือดมา181นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับมาฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าเกรียนเต็มระบบนะครับห้องนี้มันไม่โนด้วย แล้วก็มีดที่เอามาเล่นก็คือเป็นมีดมู่หลานนะครับมีดนี้ก็โคตรเกรียนเหมือนกันนะครับแต่ผมขอปรับ ความไวเมาส์ก่อน มาครับผม เล่นขำๆนะครับทำเป็นคอนเทนต์ พอดีได้เซตเลือดตัวโหดมานะครับบอกเลยว่า มีดชาร์จยังแทงผมไม่ตายอ่ะคิดดูดิเนี่ยเลือดเหลือ23ทุกคนแบบงงไอ้เหี้ยว่าชาร์จเต็มหลอดทำไมกูไม่ตาย ถ้าเป็นผมผมก็งงนะว่าเอ้ยทำไมชาร์จเต็มหลอดแล้วแม่งไม่ตายวะ บอกเลยครับว่าแม่งเกรียนชิบหาย แล้วมีตัวนี้ก็เกรียนด้วยแม่งฟันเร็วนะครับแล้วก็แบบมันฟันไกลด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมโอ้โหปิวเลย ไม่เป็นไรครับมา เอาละครับปึ๊บเลือดเหลือ40นะครับไม่ตายนะครับ สงสัยมีดเบาเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บลงมาก็ตายอีกอุ้ยผมชอบมีดนี้ว่ะแม่งเล่นมีดเกรียนดีเฮ้ยไอ้นี่ตายผมหลายตัวนะ ไปก่อนไปก่อน ลอยครับลอยครับ ลอยครับเรียบร้อยแตกไป มาอีกแล้วใครก็ไม่รู้ ปึ๊บยังไงล่ะเฮ้ยโอ้โหฟันไม่ทัน ฟันไม่ทันไม่เป็นไรครับ ต้องชาร์จเต็มหลอดนะครับปึ๊บเอ้า แล้วทำไมคราวนี้ผมตายวะ สงสัยชาร์จเต็มหลอดนะครับมีดมันแรงกว่าอะไรอย่างนี้ ไปครับกำลังมันครับเอาไอ้นี่แหลกเป็นอะไรแหลกอะเอ้าหัวแตก น่าจะโดนที่ขวาที่หัวเต็มๆครับเมื่อกี้แตกเลยกูปึ๊บ เรียบร้อย16ตายสิทำไมผมโหดอย่างวะ ว่าไงวัยรุ่นแตกไป ใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยเลือดผมเหลือ79ว่ะ ลดไป เฮ้ยโอ้โหเยอะจัด นัวกันจัดครับข้างในโกดังเฮ้ยใครอะ ทำไรทำไร เฮ้ยโอ้โห ตามครับตามครับหันหลังมาปะวะ ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ใกล้ตายแล้วเรียบร้อยแตกไป ดักครับดักครับกระโดดลงมาคือตายนะเรียบร้อยปึ๊บโอ้โห มีแต่คนลุมผมว่ะลุมผมไหมอ่ะ ไปครับต้องใส่ให้สุดครับปึ๊บอะไรอะไรฟันไม่โดนเลยดิ หลบได้ครับพอดีหลบได้ ปึ๊บเอ้าตายยังไง โดนขันบาซินอีก ชิบหายแล้วไอ้มีดตัวนี้แม่งเกรียนนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลย ของเกรียนทั้งนั้น ปึ๊บแตกไปเอ้าเฮียไม่แตกเฉย
บอกว่าอย่าเอาขัน
โอ้โห เลือด180แม่ง โดนมีดนี้ยังตายอ่ะ ไอ้เฮียนี่มีดเกรียนขอไปเล่นด้วยแล้วกัน สู้ไม่ได้เรียบร้อยเรียบร้อย triple kill นะครับปึ๊บ นี่ kill 4ครับ kill 5เอาเลยไหมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ1เชี่ยเกือบตาย งงครับว่าทำไมผมไม่ตายเฮียปึ๊บแตกไป มันจัดเลยเล่นมีดนี้ปึ๊บอะไรวัยรุ่นนี่ถ้าเกิดผมเหยียบ ระเบิดสัตว์เลี้ยงนี่คือตายเลยนะ ปึ๊บอ้าวหลบได้เฉยเลยกระโดดเหมือนกันเลยอะไรวะ เรียบร้อยปึ๊บอ้าวไม่โดน ปึ๊บอ้าว เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับมึบเฮ้ยใครเกือบตายครับเมื่อกี้กระโดดลงมาคือตายนะไม่รู้ใครเห็นอยู่อ้าวไม่กระโดดลงมาวะแล้วแต่ละกัน เอาคนอื่นก็ได้วะ
โคตรเด๋อ
มาเลยครับโอ้ยใคร โคตรเดือ <laughs> ดักไว้ครับดักไว้ก่อนเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห เจอมีดสมัยใหม่เข้าไปนี่คือตายนะเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับถ้ามีดเก่าๆกากๆนี่คือทำอะไรผมไม่ได้เลย เนี่ยอย่างเช่นมีดอันใหม่เนี่ย อ้าวไม่ตายนะครับ เลี้ยวเลยครับมีดเขาไม่มีผมไม่สู้แล้วกันเอาไหมล่ะรออะไรอ่ะปึ๊บ เรียบร้อยหัวแตกใช่ปะหัวแตกนี่หว่าเป็นไปได้ไงวะ ไอ้นี่ขันบาซินครับเอาไปเล่นมัมมี่จะดีกว่า เอ้า อ๋อนึกว่าฟันครั้งหนึ่งแตกสองนะครับแม่งซ้อนกัน เรียบร้อย ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย ดักครับมีคนวิ่งตามผมมาเว้ย มาปะวะไม่มาเฉยเลยไม่เป็นไร ฮึบเอ้าไม่โดนเฉยเลยเลี้ยวครับอ้าวโดนแล้วกู มีใครปะแถวเนี้ยไม่มีนะครับปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> จริงล่วงครับวิ่งอยู่ดีก็ล่วงได้เฮ้ยร่วมด้วยร่วมด้วยดิแตกไป double kill เฮ้ยใครตามหลังมา เอาเปล่าปึ๊บปึ๊บอะไรรู้นะรู้นะว่าจะเอาอ่ะ เรียบร้อยครับ ตายเลย มีป้าแถวเนี้ยไม่มีโอเค เนี่ยแม่งโคตรเกรียนอ่ะเลือด181อ่ะแล้วก็เกาะอีก180อ่ะ ถ้าเกาะสัก200แม่งน่าจะโดนอะไรไม่ตายเลยมั้งเนี่ย ถ้าไปใส่เล่นบอมแมทแม่งโคตรเกรียนนะครับบอกเลยว่าแม่งยิงกว่าจะตายแม่ง แล้วคนต้องด่าผมแน่เลย ไอ้นี่ก็เอาปืนยิงใส่ผมนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ปืนมันเป็น มีดโยน โอ้โหขันอีกแล้วโอ้โหปิวเลยกู ไอ้นี่เขาเป็นไรเนี่ย เรียบร้อยครับ เฮ้ยผมโดน damage ข้างๆด้วยตกใจว่ะ <laughs> ตายอีกแล้ว เอ้าติด top 3ตอนไหนวะเนี่ย งงติด top 3เฉยเลย ไปครับไปครับ ตรงนี้คนเยอะดีเลี้ยวเลยครับ นี่ชอบโยนแตกไป ปึ๊บแตกไปนะครับ double kill triple kill เอ้า triple kill ไม่ได้วะ ช้าไปใครมาด้านหลังเรียบร้อยครับ เอาเปล่าเอาเปล่า ช้ารอเลยครับเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมา ไม่ล่ะ <laughs> โดน เฮ้ยตรงนี้เดือดครับตรงนี้เดือดนี่ครับ ดักเลย อันนี้เล่นขันนะครับอย่าไปใกล้เขา เอ้า แตกเลย เหลือ3 นาทีครับ ผมจะขึ้นที่2ได้ปะเนี่ย
ปอเพื่อนหนู
เรียบร้อยเฮ้ยใครมาจะหลอยเรียบร้อยครับ มีดพันยังเอาผมไม่ลงอ่ะดูดิ
พี่ปอเพื่อนหนู
อุ้ยเกือบละกู เฮ้ยลุมเหรอเฮ้ยอย่าลุมดิ ไม่ได้ลุมหรอกผมจนมุมมา เอ้าวิ่งมาโดนเฉยเลย ปึ๊บเอ้า ฟันเร็วจังวะ ไม่รู้จังหวะมีดตัวนี้ด้วยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวพอแบบเล่นบ่อยๆแล้วก็จะคุ้นชินนะครับ เรียบร้อย ปึ๊บแตก triple kill ครับ ปึ๊บไป แตกไป มันจัดเลยเย็ดเคมีดตัวนี้ ใครตามหลังมาก็ไม่รู้ หลอยเลยหลอยอย่างเดียวโอ้โหแตกเลยว่ะ
ทำดีขอบคุณครับ
ผมตามไม่ทันแน่เลยที่2อะแม่งน่าจะไม่ทัน ใครวิ่งผ่านไม่รู้ไม่สนนะ
เราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ยกเว้นมีดเกรียนก็พอละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร จะเข้าก็ไม่เข้าซ้อนอีกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหมีดเกรียนไอสัตว์ถอยก่อนมีดหมูอันตราย โอ้เลือดเหลือ4เกือบตายครับเกือบแย่เหมือนกัน มีใครปะวะไม่มีเลยเงียบหมดเลย นี่ละกันตรงเนี้ยคนเยอะเดือดเดือด อ้าวไปไหนแล้ววะ อุ้ยกับดักระเบิดโดนไม่ได้ครับโดนนี่คือแบบ ถึงตายเลยนะ ไงวัยรุ่น โอ้โหแม่ง ผมกระโดดตรงดินก็ได้นะเรียบร้อยแตกไป มีอีกไหม ตรงนี้มีแน่ตรงที่ว่างเงี้ยโอ้โหปิวเลย เปิดข้างในนี้ ใครก็ไม่รู้ ฟึบแตกฟันไกลจัดมีดนี้ เอาเปล่าเอา นั่งรออีก เอาเปล่าเอาเปล่าอุ้ย เรียบร้อยโอ้โห เหลือ1 นาทีครับน่าจะตามไม่ทันแล้วแต่ติดท็อป3ก็ยังดีครับ ระวังมีดเกลื่อนก็พอแล้ว อ้าววิ่งผ่านเฉยเลย
เมื่อก่อนเป็นคน
เอ้ยกี่คนเนี่ย
มาเข้าเฉย
เอาเปล่าโอ้โหตายชิบหาย มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาเปล่าแตกไป อดเล่นมีดหมูนะครับอดเล่นนะ เฮ้ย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 แตก มีอีกไหมมีอีกไหมอีก40 วิเอ้าแตกเอ้ยมีดหมูฟันผมไม่ตายว่ะ เป็นไปได้ไงวะมีดหมูฟันไม่ตาย มีดหมูนี่ก็เป็นแบบ
อะไรอ่ะมาดีตายเหรอ
มันเป็นมีดที่แรงนะ ปุ๊บแน่แน่รู้นะ จะเลี้ยวมาเรียบร้อยแตกไปครับไม่ได้แดกนะ มีปะตรงเนี้ยวิ่งกลับมาไม่มีวะ วิ่งตามวิ่งตามครับเอื้อได้เลย ปึ๊บแตกฮึบแตกไป triple kill ไป
ช่วยบอก
เลือดเยอะจัดโคตรเกรียนชอบชอบชอบเอ้าวิ่งผ่านไม่ตายเฉยกูตายแทน หมดยังครับปึ๊บ <laughs> อันนี้มีดปลามาดิไม่ปลามาล่ะอุตส่าห์เป็นเป้านิ่งให้ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้า